สวัสดีครับผม ketchupjo การทดลองหลังบ้านวันนี้นะครับเป็นตอนต่อตอนที่ 2 ของกระดาษตัดอะไรได้บ้างนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้เอากระดาษเนี่ยมาลองตัดแต่ว่ามันไม่ work เลยและไอตัวเครื่องมือนะครับหินเจียเนี่ยมันดันเสียซะอีก เสียเลยใช้ไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือตอนที่ 2 ครั้งนี้เปลี่ยนใหม่แล้วหินเจียตัวนั้นยังซ่อมอยู่เลยนะครับช่างยังหาอะไรให้ผมไม่ได้เลยแต่ว่าวันนี้ผมเลยเอาอันนี้เลยเครื่องใหญ่กว่าเดิมดีกว่าดูนี่ เอาตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับนี่เอาเป็นหินเจียแบบใหญ่เลยวันนี้เราจะมาลองดูว่ากระดาษเนี่ย นี่นะครับผมลองเอาใหม่ละครั้งก่อนมีคนหลายคนนะครับแนะนำบอกว่ากระดาษที่ผมใช้เนี่ยมันจะต้องเอาหลายชั้น 3-4 ชั้นแล้วก็ทากาวแปะให้เป็นแผ่นชั้นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมลองแล้วนี่ดูเห็นไหมฟังเสียงดู เห็นไหมครับเป็นกระดาษนะเนี่ยเป็นกระดาษจริงๆเนี่ยเห็นไหมครับเป็นลายๆกระดาษนี้นะครับผมซ้อนแล้วก็ทากาวแผ่นนี้นะครับมี3ชั้นเดี๋ยววันนี้มาลองดูว่ามันจะตัดได้ดีกว่าครั้งก่อนหรือเปล่าและมันจะตัดอะไรได้บ้างไปดูกันเลย โอ้โห ฟังเสียงดูตัวนี้นี่เสียงดังรอบของตัวนี้นะครับแรงกว่าตัวเล็กเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมว่าต้องตัดได้แน่นอน โอ้โห รอบนี้นะครับผมจะเอาปากกานะครับเดี๋ยวจะลองตัดปากกาดูก่อนเลยว่าจะตัดได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ โอ้ยกระดาษยับเลย ดูดิ ดู ไม่เหลือเลยนะครับดูขาดเอาหัวไปไหนแล้วนี่ดู นี่นะครับดูดิ ไม่เหลือเลยนี่ดูมันขาดแบบ ขาดเนี่ยขาดไปเลยนะครับ ขาดแบบเนียนละเอียดด้วยเนี่ย The pen couldn't stand a chance ปากกานี้นะครับไม่สามารถแม้กระทั่งมีสักโอกาสเดียวนะเวลามันขาดแบบนี้นะ This is like not a chance not a chance นะครับสำนวนภาษาอังกฤษเนี่ยแปลว่าไม่มีแม้กระทั่งโอกาสเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาดูอย่างอื่นดีกว่า รอบนี้นะครับนี่เลย Power Ranger เดี๋ยวมาดูนะครับว่า Power Ranger เนี่ยจะรอดหรือเปล่านี่นะครับมันเป็นตัวพลาสติกเหมือนยางหล่อขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูเลยว่า Power Ranger จะสามารถสู้ได้หรือเปล่า มา หัวขาด หัวขาดแล้ว หัวขาดเลยดิมาดูตัวดีกว่าว่าตัวมันจะรอดไหม มีกลิ่นพลาสติกไหมเป็นคล้ายๆกลิ่นเหมือนกลิ่นพลาสติกไหมอะครับโอ้โห ไม่รอด <laughs> ดูนะครับ ไม่รอด Power Ranger ก็ไม่รอดนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ผมอยากจะตัดมานานแล้ว แต่ว่าหาซื้อไม่ได้นะครับ วันนี้หามาจนได้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะตัดเข้าหรือเปล่า นี่ มะพร้าว มะพร้าวนะครับ ผมเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ ว่าเขาสามารถตัดกระดาษมันสามารถตัดมะพร้าวได้ แต่มันจะตัดได้จริงเหรอ สู้มะพร้าวเมืองไทยได้หรือเปล่า เพราะว่ากะลาเนี่ย หนากว่านะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ดูมะพร้าวดิ <laughs> มันมีหงอน มันมีหงอนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันชื่ออะไรอะไรแมนนะครับ มีใครจำได้ช่วยเขียนบอกผมหน่อยว่าอะไรอะไรแมนนะ ไอเนี่ยไอตัวที่มันมีเป็นมวยปล้ำอ่ะ ที่มันเป็นมวยปล้ำแล้วมันมีผมทรงเนี่ย ถ้าใครรู้ช่วยเขียนบอกผมหน่อยนะครับ ว่ามันชื่อว่าอะไร มาดูเลยว่ากะลาจะรอดไหม มะพร้าวมันเลื่อนได้เดี๋ยวผมต้องหาวิธีจับมะพร้าวก่อน โอ้โห มันตัดเข้าแล้วเนี่ยดูดิ เดี๋ยวผมเอานี่ออกก่อน ไม่เหลือเลยดูกะลามะพร้าว เห็นไหมครับ กระดาษได้ดูความลึกดิ นี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลย กระดาษตัดกะลามะพร้าวได้นะครับเนี่ยดูแต่ว่านี่ผมตัดใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะได้ลึกขนาดนี้นะเนี่ย กระดาษตัดเข้าก็จริงนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเปิดกะลามะพร้าวได้ดีเท่านี้เลยเนี่ยนี่อีโต้นะครับ อีโต้ โอ้โห ฟังดูเสียงมันแข็งมากเลย ว้าว กะทิ ketchupjo ว้าว นี่ เห็นไหม มะพร้าวนะครับ ดูเปลือกดิ ดูเปลือกความหนาของเปลือกดิ นี่ดู ข้างที่ผมตัดนะครับ ดูข้างที่ผมตัดนะ แล้วดูความหนาดิ โอ้โห ดูความหนาดิเดี๋ยวเก็บไว้ไปทำขนมนะครับโอเคดูอย่างต่อไปดีกว่า ขอเตือนอีกรอบนะครับการทดลองนี้เนี่ยมันค่อนข้างอันตรายนะครับถ้าใครอยากจะเอาไปเล่นเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับแล้วก็เด็กๆถ้าเกิดว่าจะทำเนี่ยผมไม่แนะนำดีกว่าหรือว่าให้ผู้ใหญ่ใครก็ได้ทำให้ดีกว่านะครับนี่มาตัดเดี๋ยวผมตัดให้ดูดีกว่าว่ามันตัดอะไรได้บ้าง นี่ดีกว่า สำรับไพ่นะครับ นี่มีสำรับนี้ดูนะเดี๋ยวผมจะลองตัดดูว่ากระดาษมันจะสามารถตัดกระดาษด้วยการปึกไพ่นี้ได้หรือเปล่ามาดูนะครับ พร้อมนะตัดไพ่นะครับมาลองดูเลย ดู ดิ ขาดเลยเนี่ยดูไพ่นะครับ ดูกระดาษมันสามารถตัดกับกระดาษเองเนี่ยดูเห็นไหม ขาดแบบขาดทุกใบเลยนะครับเนี่ย โอ้โห สุดยอดอ่ะโอ้ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะรู้มากเลยก็คือว่าผมอยากรู้มากเลยว่าไอ้ใบกระดาษเนี่ยมันสามารถสู้ใบคัตเตอร์ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูเลย นี่ <laughs> ว้าดูดิกระดาษเนี่ย สู้ใบมีดไม่ได้แน่นอนนะครับดูดิพอเอาใบมีดจ่อดูนะครับ นี่ดูใบใหม่นะครับนี่ดูใบใหม่เป็นกระดาษเหมือนกันนะครับนี่3แผ่นนะครับผมทากาวไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูเลย ต่อไปนะครับผมอยากรู้มานานแล้ว กระจกนะครับนี่เป็นแผ่นกระจกหนาๆเลยเนี่ยนี่ดูนะครับกระจกหนาๆเลย เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ากระดาษมันจะตัดเข้ากับกระจกได้หรือเปล่า ไม่ได้เลยครับกระจกนี่ไม่ work มีแต่ว่าขอบกระจกที่คมเนี่ยมันดันตัดกระดาษออกด้วยซ้ำดูอย่างอื่นดีกว่านี่ดีกว่าลูกกอล์ฟ เดี๋ยวจะดูนะว่ากระดาษมันตัดเข้าหรือเปล่า นี่เลยเดี๋ยวผมหนีบเอาไว้อย่างนี้นะ เอ้ยดูดิ ละลายออกมาเลยเนี่ยดูดิ เห็นโอ้โหร้อน โอ้ข้างนอกมันคงจะเป็นยางผสมผสานแล้วดูดิมันละลายออกมาเลยอะ โอ้โห สุดยอดเป็นไงบ้างครับกับการทดลองวันนี้ผมไม่อยากเชื่อเลยว่ากระดาษเนี่ยมันสามารถตัดของได้มากขนาดนี้นะครับแล้วคนดูทางบ้านนะครับชอบผมตัดของอย่างไหนมากที่สุดเขียนคอมเมนต์บอกผมข้างล่างหน่อยนะครับถ้าคลิปนี้คุณได้เจอผมเป็นครั้งแรกนะครับผมมีการทดลองหลายอย่างที่น่าสนใจในช่อง Ketchupjo นะครับลองกดเข้าไปดูหวังว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้หวังว่าผมจะได้รับการกดติดตามจากคุณนะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับแล้วไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ นักคอมไงจะใครล่ะเขียนคอมเมนต์มานะครับบอกว่าให้ผมลองตัดอันนี้เลย ได้